พยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดวันพุธ ท่านกล่าวว่าท่านที่เกิดวันพุธนั้นท่านสร้างจากช้างสิบเจ็ดเชือก จึงเป็นคนวิ่งง่ายใช้คล่องไม่มีเงื่อนไขมากมาย และเนื่องจากเป็นคนธาตุน้ำจึงทำให้คนที่เกิดในวันพุธมักใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ยุ่งยากทั้งในเรื่องส่วนตัวและความรัก มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบการท่องเที่ยวสมาคมสังสรรค์และชอบสนุกสนานรื่นเริงมีจิตวิทยาดีมีความสามารถในการพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้เป็นอย่างดีและผูกมิตรกับคนอื่นได้ง่ายเช่นกันขณะเดียวกันก็เป็นคนช่างสังเกตช่างพินิจพิจารณาและเอาอกเอาใจคนเก่งหลายท่านที่เกิดในวันนี้มักพูดรั่วพูดรัวเร็ว เพราะเป็นคนติดเร็วและทำการงานรวดเร็วด้วยแต่ก็มีความรอบคอบเข้าใจคนและสามารถอ่านความคิดของคนอื่นและรู้ความต้องการของบุคคลอื่นได้ดีเสมอ สำหรับท่านหญิงที่เกิดในวันนี้นั้นมีข้อน่าตำหนิอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องความคิดมาก และหลายท่านเป็นโรคประสาทวิตกกังวลเพราะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตและความรักมากเกินไปนั่นเอง ทางด้านความรักมักได้รับความสะเทือนใจจากคนรักคู่ครองบ่อยครั้ง และส่วนใหญ่มักแต่งงานหลายครั้ง สำหรับท่านชายที่เกิดในวันนี้นั้นจะเป็นคนช่างเจรจาฉลาดช่างจดจำและมักจะจดจำเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตได้ดีเสมอๆชอบสร้างฝันและวาดวิมานในอากาศบ่อยๆและมักมีคู่ครองคนรักหลายคนท่านชายหลายท่านที่เกิดในวันนี้มักเจ้าอารมณ์บางครั้งไม่มีเหตุผลจึงทำให้พลาดโอกาสดีๆของชีวิตไปได้ สำหรับคู่รักของท่านที่เกิดในวันพุธหากแต่งงานหรือมีคนรักที่เกิดในวันต่างๆดังนี้ แต่งงานกับคนวันอาทิตย์จะมีความผูกพันกันสนิทสนมกันเหมือนเพื่อนฝูงหรือคบค้ากันเป็นมิตรสหายมากกว่าเป็นคนรักหรือคู่ครองสร้างฐานะได้ดีและร่ำรวย แต่งงานกับคนวันจันทร์คิดเห็นคล้องตามและเข้าใจกันได้ดีพูดกันรู้เรื่องดีสร้างฐานะได้ร่ำรวยแต่งงานกับคนวันอังคารมักมีเรื่องถกเถียงกันอยู่เป็นประจำแต่ความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเหมือนเพื่อนฝูงมากกว่าคนรักฐานะดีปานกลางแต่งงานกับคนวันพุธเหมือนกันมักให้ความช่วยเหลือกันดีครอบครัวอบอุ่นมากฐานะก็ดีด้วยแต่งงานกับคนวันพฤหัสบดีมักมีความเอื้อเฟื้อและเห็นอกเห็นใจกันดีมากการเงินก็ดีเด่น แต่งงานกับคนวันศุกร์เนื่องจากเป็นคู่ธาตุน้ำเหมือนกัน จึงผสมประสานเข้ากันได้ดี ไม่แพ้วันอื่น สร้างฐานะได้เร็ว แต่งงานกับคนวันเสาร์มักมีความคิดเห็นสอดคล้องกันดี มีอำนาจมาก มีกำลังเข้มแข็ง ร่ำรวย